เตรียมงานแต่งแต่เศร้าๆนี่เลยเนาะงานเป็นเพ่มนเจ้เขียวกับเจ้าบ่าวเนาะนี่เลยเดี๋ยวประมาณตอนประมาณอันแปดโมงเนาะเพื่อนกับเสิแห่เคยมาเดี๋ยวเขาเสิถ่ายเก็บภาพให้เบิ่งเนาะตอนนั้นนี่เลย อันนี้เขายังบริจาคโตจัดต่างเนาะประมาณแจ้งตอนซาป,ประมาณเจ็ดโมงเขากบเจ็ดแปดโมงเขากะสี่อันจัดตุจัดต่างเนาะอันนี้เขาเก็บภาพให้เบ่งบ่อนถ่ายหกนอนางานสวยสวยอยู่ เร็วๆสบายดีสบายดีพุงไอ้กินเนาะวันนี้วันนี้เหนาเริ่มเลยวันนี้วันนี้เราถ่ายน้องมีตาป่องเนาะงานสังเกียวกับตาแตาหน่อยดื่มเลือดแต่ว่าอันเพิ่ยยังแหยังไม่ได้แหย่เคยมาเนาะประมาณอันเก้าเนาะเพิ่ยมาเดี๋ยวเราจะเก็บค่ะถ่ายี่นนมอินซีเบิ้งเนาะ งานกับบอใหญ่นองงานนน้อยกับสี่เแกบบนั่นกับเต็มทางเลยเน,นาะหุบจังเลาตังแต่ที่เขาเตรียมตั้งแต่มือคือตอนเศร้านะหวัางประมาณสี่โมเราตื่นมาจับมาเตรียม ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາຕ

ກະສັດບັບເຊ3ຄົນແມ່ເພິวນຈาດໃສยສາວຂ่ວນັງສາວເກົ່າຍັງແຕ อน้าเสร็จกันมีอีกเอซีทาากรุงเทพมหานครเนาะการฝากมาหมัดแขนสาวเขียวจำนวน2 0 0 0ับาทเนาะผลการหายเศร้าดอนน้ำหาลอยบาทเนาะผนการะส์ออกน้าเสร็จกันนะาสต่รดานก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณคุณลายลายเนาะ i <laughs> This a k Sie auch laden, macht auch Pferd doch.

ราไปเาตูวยาเนาตแกงตาขงตาของผ้าเราของยาค่สารราัษาทุนตระาาสุรเลาสาท่าเอกลักษณ์าชาะไที่ผ้าวัฒนาาันกระทวงของกับประเทศองค์กาการทถางแว้ระเเศเลขที่หนึ่งสีเก้าแปดบซซโสวรรค์เเวันที่ส3เดือน1 1 ปีสอง3ันสัตว์ไปรัรงมราคอบคีกตามกฎหมายครอบครัวแห่งสองก่าเราสถาบเที5้สองว่โรวันที่2 6เดือนเทศสองพันแปว่าโดยการดทะเบียนสมรสอีกตามคมงฮักของผู้เฝ้าวสาวและการยังยืนจากการทรตั้งถือกองตามเงื่อนไขกองบันชาการหักแขวสตอนนเตทุกง อ่วยธรรมรางบครอบครัวให้แก่สหายคอยตีเจนนี่คุณละวงอายุส8ปีหน้าที่ทำพิสอบมหัวหน้าหมู่กองประจำกองพัน2007สร้างครอบครัวกับนางสไายพรสี่วงดาวอายุ38ปีหน้าที่ทำพิสอบนหัวปรนชาชนวังบุรมษมิชัยเมื่อบุรุษพรแขวนสวรรค์เทต ท่าน,นสองเป็นคู่หัวเหนียที่ถือตรองตามกฎหมายนับแต่เมื่อโงงายเสริมร่วมไปมอบให้องค์างการจัดตั้งที่เกี่ยวข้องจัดตั้งปฏิบัติตามการตกลง,งสบับนี้ดังนั้นจึงออกใบรับมอบครัวฉบับนี้ไว้ถือถเป็น,นหลักฐานหัวหน้ากองบริษัทงารแห่งนนขันธิษฐ์ทวีใจต่อตัวโจทก์โอเพน

คนห,หลายคพเห็นเอาแต่ตอนนั้นแหละเอาต่ข้ามัเอาแต่ข้ามาแหละเอาแต่ข้มเส้น,นข้ามเส้น่จะพองจะอผู้สาวหันผู้เมียหันเออเป็นผู้สาวได้เป็นเมียได้เลยนี้เออแ <c oughs> <c oughs>

นักการศึกษานักที่สันติสันติเกี่ยนโมเดว่าลาวัฒนาสตร์บ่มีตุนทรท่านชาวนาเโลกตุศาสตร์ท่านชาวนาเปโลกัตกชาติทกาตาติทุกชาติุกชาติทุกชาติาติาติทุกาติทุกชาติทุกชาติทุกชาติทุกาติทุกชาติทุาติทุทุกชาตาติทุกชติทุกชาตทุาติทาติทุกชาตาติทุกา

Okay.